ไม่สูงค่ะยินจมหับตอนพี่น้องผู้ปันแห้งเงาหางเสียงแต่ละแล้วเขาตั้งเสียงอยู่ค่ะ ออค่ะพี่น้องเขาค่ะเฮาค่ะเดียวตั้ง หัวข้อข่าวซึกค้าง KIA ที่ยับพี่น้องวันกุ้งสาเส เดมาต่อไต่แค่ในพี่น้องเขากว่าอันเขาไล่ปอกมาขึ้นเฮิรนนั่นในค่ะ ซึกค้าง KIA ที่ยับก้นวันกุ้งสาเอิ่งเมืองวันเตีเอากว่าเปิ้ตับเขาปูเหงวานไหลกว่ากั้นแถมเอาออกมาก้นซึกขางลาดว่าเตไลกว่าหงเข้าพักปั่นก้นตกขอกดีเนตับกูวันเฮาคึดขิงคึดยามในเย้า ซึกขังที่ยับก้นวันกุ้งสาในวันที่15วันและ16วัน เนื้อเกกลาง2วันเลือนจุนปี2015นั่นปูเหงวันไลกว่ากั้นแถมเอาออกมาในวันที่16เลือนจุนปี2015ซึกขังลาดดีปูเหงวานว่าเฮาก้นเจอถูกยับไหลปอกเฮิรนเจอในกว่าหงเข้าพักปั่นก้นตกขอกกูวัน ตีอ่ำเฮา ขึ้นมือเฮิรนไหนเย้า ก้นหวานเจอถูกยับกว่านั่น1นางเลียนตี2ยาหมอกเงิน3นางคำหมาย4นางเป้ายิน5นางสวย ก็เป็นแม่ลูกอ่อนแหลง6ใจเหลาเหล็ก7ใจกับเสือ8ใจเหลาหยอด9คิงซอยเสือ10คิงหยัดคำสุน11คิงที่เฮงยอม12นางโกเจอในอยู่เย้า ก้นวันอันถูกย้ายยอบเจอเป็นนาเฮิรนกว่าที่เมืองแขผู้ยิ่งหนึ่งก่อแลผู้ใจหนึ่งก่อนั่นแต่ย้อนว่าก้นเฮิรนเขาผายเมืองแขมาย้อนเอาขึ้นแลซึกค้างไลปล่อยปันกว่านอกสีนั่นก้นวันสองก่อปอเขามีเนยซึกค้างนั่นแหละ ปล่อยมาปันเย้า นอกสีนั่นเอาซึกค้างเจอกินแห้งหลายก้นวานเฮากว่าหุงเขาพักนั่นยังว่าไปกลุ่มทนก่อนแต่เอาเทียงสองก่อปูเหงก่ออ่ำจางลัดจึงหือต่อเหลวซึกขางเจอในอ่ำจางปอกขึ้นตีตับใหม่ใจยางเส อยู่ไว้เฮิรนปูเหงก้วยในเย้าเกี่ยวเลยลองในก้นในปืนตีก้อนหนึ่งลาดแนว่าป้อเหมือนจึงหนังไหนแต่เหมือนตั้งว่าเฮากว่าเฮ็ดคาเขาข้าวยาวก้วยมีลูกล้างมีลูกเมเจ้าโผอยู่เซตาซ้ำไรกว่าเหตุการณ์ค้างเส อำไรเหตุการณ์ตีเฮิรนปอกว่า1 มือ1วันก้วยเต้อำมีปัญหาสัง ย้ำเหลียวซ้ำว่าเฮาก้นกวนกว่ากูวันซ้ำเฮากว่าคึดข้าวย้ำอันเขามักมันไว้ตีวันกุ้งสาแหละไม่ใจยังนั่นเตยานกันหมอกหาลักเย้านอกเสนั่นเขาไปลัดแทงว่าป้อเป็นก้นหนุ่มเตเอากว่าโทนาซึกกว่าไหนตีวันกุ้งสาเอิงเมืองวันในกุ้ยก้นหนุ่มสิปลายก็เลยกว่าหับทำการเนื้อตับซึกขางไว้ตีลอยสากำพองกว่ามีตีช่วยกูไว้ในเย้า เมื่อป่นมาหมอก3ปีนั่นก้นเหตุการณ์วานโหเปาแลผู้หมาย4ก่อ1ลุงเหลาแสง2ลุงปานอิ่ง3ลุงอิงคำ4ลุงคำเสือเขาเจอในเลยถูกยากกว่าเฮ็ดซึกขังย้อนว่าซึกขังเต็กคันย้อนก้นวานอ่ำมีก้นวานกว่าแลไล่เอาโตเขากว่าตังในเย้า เขาสีก้อในมีอายุหมอก50-60ซึกขางเขาเฮากว่าเป้ยามก้นโตขอกมังวันเลยกว่าเหตุการณ์สวนอ้อยปันผู้ก้นลุ่มไม่จายังสั้นลุ่นห้องหมอกค้ำในเย้า อ๋อค่ะพี่น้องเขาค่ะเฮาค่ะอ่อนกันมาติดตามจอมลองข่าวยาเมากำค่ะ มือพ้องปลิกมันเอาโตผู้มีตั้งพิษอันเกี่ยวข้องยาเมากำมาทัดสังเต็บตัดตีลุ่มตราเวงหลงตนที่เย้าเตขึ้นปอกมือต่องเล่ลงถึง ปอตังนั่นมีก้นยิบกองกลางนุ่งโคไลปากองเจมือเสมาหิมเอาโตผู้มีดังพิษกว่านะเย้า เมื่อวันที่15เดือนจุนปี2015ยามโหค่ำ17โมงนั่นมีก้นยิบกองกลางนุ่งโคไลป่าไม้อ่ำหูจักจุ้มสีก็มาลักเอาก้นมีดังพิษ เกี่ยวข้องยาเมากำตีเว้งช่วยหย่องมือพ้องปลีกตึกเอาโตผู้มีดังพิษมาทัดสังเต็บตัดตีลุ่มตราตีเว้งหลงตนตีเย้าตีเอาปอกขึ้นตีคอกขังต่องเลลง ปอตังนั่นในเย้า เกี่ยวกับลองในผู้ก้อนจุ้มปลีกเจ้าซึกซ่านหลุนลัดกว่าตีกอข่าวทีวีปีว่าเมื่อคำว่ายาม16โมงเฮาขาทัดสังตีลุ่มตราเจตอนเว้งตนที่ยาวยาม17โมงเฮาขาห้องเอาโตกนมีดังพิษใจ7ก่อยิง1ก่อเสตีเอาปอกขึ้นคอกขังต่องเล่ลงมือพ้องป่นกว่าเว้งเชยหยองอำไปถึงต่องเล่ลงนั่นมีก้นหนุ่มโคไลสีก่อขี่ดังรถมักตู้สีขาวมาเฮนารถ ต่างภูมิดังพิษเสเอากองงาไว้ เขาป้ามากองยาว3กันกองป๊อด1กันเสมาหลอกเงิดก้นห่มลมเฮาไว้นั่นเขาขึ้นเจอห้องก้นมีดังพิษเหนือหลดอันเป็นภูมิดังพิษจือห้องขุนนั้นนั่นมาเสเจอลิดปันซอมือมันเย่าก่อ เขาห้องเอาขุนนั้นต่างหลดเสหอไปออกกว่าไว้นั่นจุ่มห่มลมเฮาขึ้นหอหลดลำจอมก่ออ่ำตั้นขึ้นว่าไหนอันก็ยิบกองกลางเข้ามาลักเอาภูมิดังพิษกว่านั่นจือห้องขุนนั้นอายุ23ปีดีเว้งหมอโซเจเมืองยางเสเมื่อปี2014เลือนออโตปาตีกันล้อเหนือเส้นตั้งตาสีลอยก่อตากุงนั่นที่ยอบไลยามา2แห่งเม็ดหิมหอมเหนือลดในมือขุนนั่นเย่าไลขี้เข่งคดีอำมูมันไว้ว่าไหนตอนตาที่ยอบไลขึ้นภูมิดังพิษนั่นต่อเหลวภูมิบุญพรเขาก็ไลเติ่งเอาลองห่มลมตีเนอร์ปืนตีเจเวยิมหอมในผู้ก้อนปลิกลัดกว่านางไหนค่ะ อ๋อค่ะยินซึมขอบใจอย่านำถึงพี่น้องติดตามข่าวเงาใต้แล้วเขาตั้งเซงอยู่ค่ะอ๋อปุ่นหนาขาวค่ะวันมือในค่ะเฮาเตย้อนกึดลือยังไว้ที่ในก่อนค่ะ สั่งก้อยมาพบจอมขาวแทงในค่ะไม่สูงค่ะ